สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการเข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ เป็นพลังงานที่มีแรงดึงดูดนะคะ ต่อคุณนะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ เราจะมาเช็คพลังงานนะคะว่าคุณจะได้พบนะคะ คุณจะได้พบใคร คุณจะได้พบใคร พบรักกับใครนะคะ สมกับการรอคอยไหมนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ กว้างๆนะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานนะคะ คุณจะได้พบกับใคร พบรักกับใคร ว้าว Six of Cups คนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะคะ วันนี้หมอจะเปิดแบบเร็วๆเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้มีคิวดูดวงแน่นมากเลยนะคะ เอาล่ะ ท่านใดจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล add ไลน์ ID นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินตอบนะคะ เราจะรีบจัดคิวให้เร็วที่สุดสำหรับคนไหนที่อยากพูดคุยกับหมอแจเป็นการส่วนตัวดูดวง 30 นาที 599 บาทนะคะ คนเก่าๆ คนที่คุณรู้จักแล้วในอดีตนะคะนะคะ คนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วนะ Six of Cups นะคะ คุณจะได้พบกับใคร คุณจะได้พบรักกับใครสมที่คุณรอคอยไหมไพ่ใบต่อมาที่ตกนะคะ Hangman นะคะ รอคอยความรักนะคะ คนเก่าๆ เพื่อนนะ คนที่เราเคยรู้จักกันแล้วนะคะ คุณเคยรู้จักแล้วนะคะไพ่ใบต่อมา Hermit นะ พลังงานชาวราศีกันย์ที่โดดเด่นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง มี safe zone มีพื้นที่ อาจจะเรียนต่อปริญญาโทเป็นปริญญาเอกนะคะ มีความรู้ดีนะคะ อาจเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา วัยอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ มี energy บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกำลังจะพบรักกับใครนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นมีวัยที่แตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ แตกต่างอายุศาสนาภาษาวัฒนธรรมนะคะ บางครั้งนะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา อาจจะไม่เป็นไปอย่าง รูปร่างหน้าตานะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจบางครั้ง มันอาจเป็นตรงกันข้ามกับความต้องการนะคะ ของใครหลายคนที่มาชมคลิปนี้นะ เรียกว่าสเปคนะคะ บางทีเราไม่ได้ชอบแบบนี้ แต่คนคนนี้มันเป็นความรัก มันมาพบรักกัน มันมาเป็นรักแท้เราหรืออะไรสไตล์นี้นะ Knight of Wands อ้าว มีความมีซิกแพคด้วย พลังงาน energy ของชาวธาตุไม้นะ ธาตุไม้นะ แสดงว่าคนคนนี้ต้องไม่ได้อ้วนนะ บอกเลย ต้องรูปร่างหน้าตา น่าจะอายุไม่เกิน 40นะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ชาวธาตุไม้ก็ธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะ Knight of Wands นะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องผ่านมาทางงานหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็น energy นี้ผ่านงานก็คือลูกค้าคู่ค้าเพื่อนผู้ร่วมงานหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นสไตล์นี้นะคะ คุณจะได้พบรักกับใครนะคะ จะได้พบกับใครพบรักกับใครนะคะขอดูพลังงาน The Lover นะคะ มีความรักมาให้นะคนคนนี้นะ มีความรักมาให้นะ สามารถมาในแนวทางงานเช่น Buddy Partner หุ้นส่วนการค้านะคะ Page of Wands นะ มีการเริ่มต้นปฏิสัมพันธ์ด้วยการพูดคุยอาจจะผ่านงานนะคะ นะคะเหมือนมีการกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะผ่านงานแน่นอน นะคะ ลูกค้าเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักเก่าๆหรืออะไรก็ได้นะคะQueen of Wands นะคะ ต่อมา Queen of Pentacles นะ เวลาเจอกันคบหาดูใจนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนนะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะมันเหมือนแบบคนที่เข้ามาช่วย support ว้าวคือดีงามมากเลยวันนี้เขาเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณที่คุณเป็นคนเก่งทำงานเก่ง ทำงานเก่งด้วยนะคะมีวิสัยทัศน์ดี นะคะอาจจะดู เป็นคนที่ดูเหมือนพร้อมเหมือนพร้อมนะมันเหมือนการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน The Lover มากับ6ถ้วยเนี่ยนะคะความรักที่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ นะว้าวดีงามมากเลยอ่ะใครเนาะกำลังจะได้พบรักนะคะหรือจะได้พบกับใครมาดูกันต่อนะคะ ใครบางคนที่ยังไม่เคยเจอใครเลยนะคะ อันนี้จี้น่าจะเป็นพลังงานที่แบบว่ามันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละเร็วๆนี้นะคะได้โปรดเปิดใจนะคะเปิดใจสักนิดหนึ่งนะคะ10เหรียญว้าว คบกันเนี่ยเกื้อกูลกันนะ เขาเรียกว่าคู่สมพล นะคะ คู่สมพลนะ อาจจะเป็นคู่รัก เป็นความรักที่ มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคู่สมพลคือเรากับเขาทำงานดีลกันน่ะมันมีเงินขึ้นมาน่ะตัวเรากับตัวเขาอะนะมันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะนึกออกไหมถ้าเกิดเราเจอคนแบบนี้คล้ายๆคู่สมพลน่ะจะบอกว่าเนื้อคู่หรือคู่ที่มันเกื้อหนุนหรือเกื้อกูลกันน่ะเราคบคู่แบบนี้สไตล์แบบนี้มาทำให้เรามีความสุขนะคะ เป็นความรักที่ดีอะมาสนับสนุน support เราแหละเอาง่ายๆนะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะทั้งคู่นะ ใครบางคนที่กำลังรู้สึกเหมือนว่าอุ๊ย เมื่อไรนะความรักฉันจะมานะคะ อาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเรานะคะ เขาบอกว่าลองบางสิ่งบางอย่างหรือบางครั้งคนที่ เรามันเหมือนไพ่ในทำนองวันนี้เขาบอกอยากจะบอกว่าเราทดลองอะไรใหม่ๆไหมหรือบางครั้งคนคนนี้ที่เราคิดว่า มันไม่น่าจะเข้ากับเราได้อะลองเปิดโอกาส นะบางครั้งเราอย่าเพิ่งมองที่ภายนอกที่เราเจอแวบแรกที่เราเห็นเขาคนนี้ที่กำลังมาหรืออะไรเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราว่าเอ้ยเราไม่ชอบคนนี้บางครั้งมันอาจจะใช่เว้ยนะคะจะบอกให้เลยนะเพราะสี่ถ้วยมันเหมือนว่าฉันไม่ถูกใจฉันอาจจะไม่ชอบเขาก่อนหรือนะคะ เขาบอกนี่ไงมันเป็นไพ่ของการทดลองเห็นไหม ผู้ชายคนนี้กำลังทดลองนะมันเหมือนว่านักวิทยาศาสตร์ทดลองเราก็ต้องทดลองในความสัมพันธ์เช่นเราไม่ชอบแบบนี้เราลองคุยไหมเราลองคบไหม10เหรียญรออยู่เนี่ยเอาไหม10เหรียญเนี่ยความเป็นครอบครัวความเป็นไปได้ความเข้ากันได้ความร่ำรวยที่ support อ่ะดูสิเนี่ย lover มากับ6ถ้วยไอเนี่ย นะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พากันร่ำรวยแล้วเอาง่ายๆนะคะเหมือนว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มัน สามารถไปได้อะนะคะโอเคไพ่ที่ตกออกมานะ นี่ไงช่วยเหลือเกื้อกูลไง ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหา ในเรื่องงานทีมงานหรือในความสัมพันธ์หรือมีปัญหานู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะเพราะเราสองคนนะ แสดงว่าบางครั้งเนี่ยมันเหมือนว่าให้เราลงเปิดใจ สมมติคนนี้มาคุยหรือเราอาจจะมองทีแรกว่าเฮ้ย มันไม่ชอบอ่ะนะคะมันเป็นไปได้อ่ะนะคะแสดงว่าคนนี้ต้องเข้ามาตื้อเราก่อนต้องเข้ามาคุยกับพวกคุณก่อนนะไม่ได้ว่าคุณไปคุยกับเขาก่อนนะเห็นไหมเนี่ย ตะกุยตะกายอยากจะเอาฉันให้ได้เนี่ยดูสิคุณก็คงไม่พอใจหรือไม่ชอบแสดงว่าเขาต้องตื้อคุณ ในทำนองนี้ประมาณนี้นะ คะ ในทำนองนี้แบบ หรือบางทีนะตอนนี้อาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะพูดคุยกับคุณอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วที่ผ่านมาในอดีตแต่คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาไม่ได้เปิดโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันเป็น energy เหมือนคนเคยคุยแล้วหรือเพื่อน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 สมัยนั้นนานแล้วหรือคนที่เราเคยรู้จักมาแล้วในอดีตนะหมอไม่ได้พูดว่าแฟนเก่านะโอเคไหมจบนะ <laughs> นะคนที่เรารู้จักแล้วในอดีตลูกค้าคู่ค้า buddy partner หุ้นส่วนแล้ววันนี้ไม่ได้วนมาเจอกันโอเคไหม นะคะเขาก็อาจจะแบบว่ามา เขาเรียกยังไงอะ ได้มาปฏิสัมพันธ์กันนะคะมีอะไรพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ขอดูหน่อยเรื่องราวไปอย่างไร อ่ะใครบางคนที่มันรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังเลิกกับใครมาหมาด หรือในอดีตคุณอาจจะผิดหวังเสียใจจับได้ว่าแฟนนอกใจแล้วไม่ได้มีแฟนมานานแล้วนะตอนนี้ energy มาแล้วแสดงว่าคลิปนี้มันจะไปสัมพันธ์กับคลิปที่แล้วที่หมอเคยที่หมอทำไปอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะไปย้อนดูถ้าใครยังไม่ได้ดูถ้าใครมาชมคลิปนี้ก่อนครั้งแรกนะ ที่เขียนว่ารักแท้ที่รอมานานแสนนานที่ว่าเหมาะสำหรับคนโสดคลิปนี้อ่ะ Queen of Cup นะเขามีความรักมาให้นะสำหรับใครบางคนที่เคยทะเลาะผิดหวังเสียใจหรือเลิกลาหย่าร้างกับใครบางคนไปแล้วนะคะ เนี่ยเหมือนเป็นการมามอบความรักให้เปิดโอกาสให้ตนเองนะคะได้พบความรักนะเห็นไหมมันมีความต่างคนกับเงือกอ่ะคุณดูสิ ความต่างแบบไงอะหมอบางครั้งเราคิดว่าเอ้ยเราชอบคนแบบนี้สไตล์แบบนี้แต่คนนี้มันอาจจะตรงกันข้ามกับในความรู้สึกหรือสเปคที่เราตั้งไว้อะมันเหมือนแบบไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ที่เราชอบอ่ะมันเป็นคนนี้ได้ไงไม่รู้อ่ะเนาะ แต่บอกแล้วว่าคนนี้ไม่ได้อ้วน ดูจากผู้ชายคนนั้นนะคะรูปร่างดี น่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งคนหนึ่งแล้วล่ะเหมือนดูเป็นคน active อ่ะแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ดูแลรูปร่างอะไรด้วยนะไม่ได้หน้าตาขี้เหร่อะไรเท่าไหร่นะ นะแต่อาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยไม่เอาอ่ะไม่ชอบหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะมีพลังงานที่เราอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาหรือไม่ได้ปิ๊งเขาตั้งแต่แรกอะไรสไตล์นี้เขาอาจจะมาปิ๊งคุณ นะก็พยายามนะ เอาละการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแสดงว่าคนคนนี้ต้องเคยรู้จักคุณมาตั้งนานแล้วด้วยนะเหมือนว่าเขากำลังจะตัดสินใจเพื่อขอโอกาส นะขอโอกาสนะ ให้คุณอะมองเขาบ้างเนี่ย Emperor มาเนี่ยอยากเป็นคนที่หนึ่งในใจคุณได้ไหม กำลังตะกุยตะกายที่จะหาคุณอยู่เนี่ยเห็นไหมคะQueen of Pentacles นะ คุณไม่ถูกใจผมเหรอเนี่ยผมเป็นคนเก่งหรือผมยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นผมมั้งไหม <laughs> นะคะนะอย่าเพิ่งตัดสินผมว่าผมเป็นคนที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งตัดสินผมด้วยพฤติกรรมภายนอกที่คุณเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะบอกแบบนั้นก็ได้นะ Emperor แสดงว่าก็เป็นคนที่เก่งนะมีความเป็นผู้นำในระดับหนึ่งแหละใช่นะคะ สามารถเป็นต่างชาติหรือคนไทยก็ได้นะคะ นะคะ Emperor นะ เอาละมาดูกัน ในที่นี้หมายถึงว่าบางทีบางคนใครอาจจะคุยกับ ทาง โซเชียลมีเดียนะ เว็บออนไลน์ที่หาคู่เกี่ยวกับต่างชาติหรืออะไรสไตล์นี้ได้เหมือนกันนะเพราะว่า ไพ่อันนี้มันหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลต่างชาตินะคะชาวราศีเมษถ้าเป็นคนไทยก็คือเป็นคนที่ มี มีบุคลิกความเป็นผู้นำมีความเก่งนะคะแล้วก็มีความพาวแล้วเขาก็จะมีอีโก้ตัวตนของเขาด้วยเป็นผู้นำนะทำงานก็คงเป็นคนที่มีระดับในระดับหนึ่งแหละนะคะ เขาดูต่อ Devil แสดงว่านี่เขาแบบโอ้โหคนหลงหัวปักหัวปั๊มเลย เปิดใจเลยนะเนี่ยแสดงว่าคนนี้เหมือนจะมาหลงคุณหัวปักหัวปั๊มนะ คุณจะได้พบรักกับใครจะได้เจอใครนะมันเป็น energy ของ เขาต้องรู้จักคุณแล้วอะมองคุณอยู่แล้วหรือไม่ได้เจอกันนานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ ปลื้มมันต้องพูดว่ามีความปลื้มคุณอยู่ก่อนแล้วในอดีตหรือเป็นลูกค้าหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เรารู้จักแล้วมีความมา กลับมา คลั่งไคล้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือในจังหวะช่วงโอกาสที่ตัวคุณกำลังจะโสดหรือกำลังเพิ่งโสดหรือโสดอยู่พอดีอะไรเงี้ยมันมีการยูเทิร์นกลับมาเจอกันนะคะ นะ หลงไหลคลั่งไคล้นะ Emperor กับ Devil นะ Devil เนี่ยแสดงว่าความรู้สึก คนนี้ก็น่าจะมีคุณอยู่ในใจนานแล้วละมั้งนะคะเนี่ยเป็นการขอโอกาสตัดสินใจที่จะขอโอกาสดูแลใช่ไหมเดี๋ยวขอดูซิ ไพ่ใบนี้กระเด็นตกมานี่ไง มันมาเกี่ยวข้องทางงาน นะคะ อาจจะมีคำพูดที่ชัดเจนขึ้นขอโอกาสขอคบขอคุย ใบนี้จะออกมาใช้ได้นะมาผ่านงาน ความสัมพันธ์นะเหมือนว่าเขาจะจริงจังชัดเจนแหละดูซิใครจะลุกคุณหนักมากคล้ายๆมันเหมือน มีคนหลงเสน่ห์พวกคุณอะเปิดโอกาสนะเปิดใจไหม มันเหมือนเนี่ยเห็นไหม ดูสิ judgment อะดูสิมันเป็นอะไรที่เก่าๆไปแล้วจะบอกอดีตชาติไหมมันต้องวนได้กลับมาเจอกันสองเหรียญก็มา confirm อีกดูสิ เห็นไหมอะไรที่เราต้องรู้จักแล้วนะคะ judgment นะ มันเป็นเหมือนเมื่อถึงเวลาที่อาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะได้เป็นความรักหรือเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่กันอะไรแบบนี้นะได้กลับมาเจอนะ judgment คำประกาศคำตัดสินหรือเขาอาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างในทำนองว่าขอคบขอคุยขอเป็นความรักขอเป็นแฟนขอโอกาสจีบขอโอกาสคบนะคะWheel of Fortune ก็มาให้ตายเหอะ เห็นไหม Wheel of Fortune ถึงเวลา cycle มันหมุนอะคุณนึกออกไหมถึงเวลา timing ที่จะเจอคนนี้ที่ได้โคจรมาเจอกับคุณมันไปอยู่ตรง Devil พอดีอะมันเหมือนมันไม่ได้หายไป คล้ายๆว่าเรารู้จักใครคนหนึ่งนานแล้วปุ๊บอยู่ดีๆคนนี้มันโคจรเข้ามาและเกิดเราก็โสดเขาก็โสดพอดีและเขาก็พูดว่าเอ้ยเมื่อก่อนฉันอย่างนั้นอย่างนี้หรือ เขาก็จะพูดในทำนองสไตล์ว่าเอ้ยคุยกันไหมคบกันไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะดีลกันผ่านงานก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์มันไปได้นะบอกเลยนะคะ นะคะ เปิดโอกาสนะอ่ะขอดูหน่อยซิแนวโน้มไปยังไง แนวโน้มคุณกับเขานะ อันนี้พบคือบางทีเรายังไม่เคยเจอใครเลยนะเราคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วทางออนไลน์โซเชียลแล้วเขาก็คุณจะเดินทางมาพบกันเจอหน้าปะหน้ากันครั้งแรกหรือคนคนนี้ก็อาจจะกลับมาจากคนในอดีตของคุณเป็นเพื่อนหรือใครก็ได้สักคนหนึ่งที่เล่าไปแล้วนะก็ได้กลับมาเจอหรือมีปฏิสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผ่านงานหรือผ่านอะไรสไตล์นี้นะคะ คือเหมือนว่าพบกันครั้งแรกได้ เหมือนกันนะพบหน้านะคะมี2กรณีคือคนที่เรารู้จักเก่าๆแล้วก็ได้ด้วยนะคะจะเป็นแบบนี้ตามที่ไพ่เล่านะ เป็นแม่ทำนองไหน เขาน่าจะมองเราอยู่นานแล้วแหละ มีความเหงามีความโดดเดี่ยวมีความ luxury นะ ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แสดงว่าณตอนนั้นที่คุณกับเขารู้จักกันแสดงว่าต่างคนอาจจะต่างไม่ได้โสด หรือคุณอาจจะไม่ได้โสดหรือเขาอาจจะไม่ได้โสดนะคะตอนนี้มันมีไพ่3ดาบคือแสดงว่าใครบางคนที่ ผิดหวังเสียใจกับความรักไปแล้วอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนเราไปแต่งงานคนอื่นมากมายไกลกองอะไรหรือเขาแยกจากเราไปนานแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็โคจรมาเจอกันอะไรสไตล์นี้มันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ต่างคนเหมือนว่าบางคนก็ใช้ประสบการณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือ จะบอกว่าการรอคอยก็ได้นะมันเหมือนแบบ จะบอกว่าตอนนี้คุณโสดตอนนี้คุณเสียใจผิดหวังกับความรักตอนนี้คุณอยู่คนเดียวแล้วก็คนคนนี้ได้วนกลับมาพอดีปุ๊บ เหมือนเขา บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีแฟนหรือไม่ได้แต่งงานก็ได้มันเหมือนเป็นการรอเพื่อที่จะบอกว่ายังไงอะเรียนจบทำปริญญาโทปริญญาเอกหรือเขาก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยเปิดใจรับใครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ปลีกวิเวกสันโดษ พอดีเดินออกจากป่ามา <laughs> เจอพอดี <laughs> ถึงเวลาไหม เรื่องน่าไพ่น่าจะสื่อประมาณเนี้ย เพราะว่ามันเป็นการวนไซเคิลย้อนกลับมาพอดีถึงเวลาที่ ใครบางคนที่มาฟังนี้ในตอนนั้นที่เจอกันคุณก็น่าอาจจะเป็นคนที่ฮอตฮิตมากๆก็ได้นะรูปร่างหน้าตาดีเพราะว่ามันเป็นเหมือนมีความพราวมีความมีเสน่ห์เขาอาจจะแอบมองคุณอยู่แต่คุณอาจจะไม่ได้มองสายตาไปแพนไปที่เขานึกออกไหมนึกออกโมเมนต์นี้ออกไหมเหมือนเราโดดเด่นอ่ะเราเป็นก้าวถ้วยเราเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้มีคนมองเราเยอะแยะมีคนจีบเรามากมายแต่คนนี้เราไม่ได้อยู่ในสายตาเราอะไรสไตล์นี้ก็ได้นะถ้ามันเป็นเพื่อนแบบเคยรู้จักกันมาอะไรแบบนี้ สมมติเป็นเพื่อนสมัยเรียนอย่างเงี้ยมันไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัวเราอะนึกออกไหมคะเท่ากับตัวคุณที่มาฟัง แต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่แบบผ่านลูกค้าผ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือหมายถึงว่าเขาอาจจะเห็นเราเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรแบบนี้นะคะสไตล์นี้แล้วก็ได้มาดิวงานกันเป็นลูกค้าที่อยู่เก่าๆแล้วก็กลับมาโคจรอาจจะมาเจอกันหรืออาจจะมาติดต่อสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งก็มีการพูดคุยในลักษณะนี้คือมันเหมือนสนับสนุน สนับสนุนเราอะให้เรามีเงินเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันเป็นแบบนี้เรื่องเล่าอะนะสไตล์คล้ายๆแบบนี้นะคะ เป็นไปในแนวโน้มไหน มาดูซิอนาคต โอ้โห ให้ตายค่ะ <laughs> ให้ตายเหอะ The Sun โลกสดใสนะ มันก็มีรอยยิ้มอะหัวใจเราก็เบิกบาน มีแรงใจที่ตื่นเช้ามาอยากจะทำงาน สดใสสดชื่น รู้สึกดีอะ keep แบบ fulfill อะ Magician เนี่ย ฉลาด ชาญฉลาด เป็นคนที่เข้าใจพูดด้วย แสดงว่าไปด้วยกันได้นะ โอ้ King of Cup มันมีความรักให้คุณเต็มเหนียวเลยอะ โอ้ยดีมากเลยวันนี้ ให้ตายเถอะ Magician เนี่ย ก็เป็นคนที่ชาญฉลาดเหมือนกันนะ เหมือนเขาเป็นคนมี หมอชอบพูดว่า เป็นคนมีมันสมองอะนึกออกปะหมอชอบพูดแบบนี้ภาษาบ้านๆอะ ฉลาดอะ intelligent อะ อ่ะ โอ้โห ให้ตายเหอะ อ่ะ สี่ไม้เท้า มันไปได้นะ โอ้ อ่ะ บางครั้งเราไม่คาดคิดว่าคนนี้ที่เรารู้จักแม่งโคตรนานแล้ว แต่ก็ได้หายไปจากเราแล้ว แต่แบบพอกลับมามันไปได้นะ มันแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ก็ลองดูได้นะ บอกเลยอ่ะ ดีอ่ะ ครบแล้วอ่ะ หกไม้เท้าเนี่ย ถ้าเกิดถามว่าคนที่เข้ามานี้ยังไง แสดงว่าเขาก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งทีเดียวแหละนะ บางครั้งเราเหมือนว่าเราอาจจะเป็นคนที่ เขามองเราอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เห็นหรือเราไม่ได้สนใจหรือไม่ได้อยู่ในสายตาหรือเราไม่ได้รู้สึกพิเศษอาจจะเป็นในทำนองนั้นก็ได้นะคะ แต่คราวนี้มา อาจจะถึงเวลาที่เราก็ไม่ได้มีใครพอดีเลิกกับคนอื่นไปนานแล้วฉันก็อยู่โสดเธอกลับมาเอ๊ะยังไงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็น เราลองเปิดโอกาสให้เขาดูเพราะว่า The Sun ขึ้นกับ Magician กับอะไรขนาดนี้แสดงว่าถือว่าดีนะ บางคนอาจจะเป็น สี่ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเหมือนการสร้างบ้านการแต่งงานการที่จะอยู่ด้วยกันด้วยนะมันมีความรักถือว่าประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะอันเนี้ย ใครที่เหมือนว่า พิสูจน์ความรักหรือรอคอย ฉันมันเหมือนเขารอคุณมากกว่ามันเหมือนเขารอคุณมากกว่าเพราะไพ่ Hanged Man กับ Hermit มันเหมือนเขารอที่จะไปประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเรียนเรื่องอะไรของเขาก่อนก็ได้นะ คนคนนี้แต่เราอาจจะไม่ได้คุยกับเขาแบบแฟนนะในอดีตเพราะเหมือนเราไม่ได้ชอบเขาอะอะไรอย่างนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแฟนเก่าไม่ใช่นะบอกก่อนนะ นะคะ อันเนี้ยถือว่าดีมากเลยนะ นะถ้าเกิดใครไม่เปิดใจนะโอ้ถ้า The Sun มารอสักขนาดนี้ก็ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะ ลองดูบางครั้ง คนที่ไม่ถูกสเปคอ่ะมันอาจจะเป็น The Sun ของเราก็ได้ เราลองดูไหมนะคะก็ พินิจพิจารณาเนาะแต่ละบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยถ้าเจอกันนะมันเหมือนแบบเอ้ยคุยกันมันก็คลิกกันนะเคมีตรงกัน intelligent มันสมองของเขากับคุณอะช่วยส่งเสริมและ support ซึ่งกันและกันมีเงินขึ้นนะงานประสบความสำเร็จนะ เผลอๆถ้ามันแบบถึงเวลาเจอคู่หรืออะไรเงี้ยมันอาจได้มีความรักไปยันถึงแต่งงานได้นะบอกเลยอันเนี้ยไพ่ที่เปิดออกมาเนี่ยอนาคตเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยโอ้โคตรดีเวอร์เลยอะ1 2 3 4 5ใบเนี้ย นะแต่อาจจะใช้เวลาดูใจหน่อยนะเพราะว่ามันขึ้นเนี่ย6ไม้เท้าอะ ศึกษาเรียนรู้ดูใจกันนะคะ ในระยะหนึ่งนะคะก็นะคะค่อยๆดูกันไปเนาะก็เปิดโอกาสตัวเองแล้วกันเนาะวันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะที่ใครบางคนอาจจะได้พบรักใครบางคนอาจจะ จะได้พบรักกับใครบางคนไหมสมแห่งการรอคอยที่เราได้รอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะที่จะมาเป็นแฟนเราที่จะทำให้เรามีความรักให้หัวใจเรายิ้มได้จะรู้สึกเหมือนเราไม่เหงาอะนึกออกไหมคะไม่ได้เหงาไม่ได้โดดเดี่ยวหัวใจเรามันก็ฟูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขนะคะด้วยการใช้ชีวิตอยู่ไปได้อีกอย่างเงี้ยนะคะมีความสุขนะ เอาราคาก็น่าจะจบประมาณนี้ราศีหมอน่าจะไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเพราะมันเป็นแรนดอมแต่ละคน แต่ละธาตุ แต่บอกเลยว่าคนนี้มันไม่ได้อ้วน <laughs> โอเคไหมนะไม่ใช่ว่าหมอไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันอ้วน <laughs> ก็บอกแล้วว่าไม่ได้อ้วนนะโอเคไหมนะคะเอาละค่ะขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะขอให้มีความรักที่ดีนะแล้วก็ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะท่านใดที่อยากสมัครสมาชิกรายละเอียดมีในคลิปนะคะแล้วก็ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นะคะใต้ description นะ รบกวนอ่านราคารายละเอียดก่อนนะคะ ค่อยแอดไลน์มาแล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนจัดเลขมงคล ยังจัดได้อยู่นะคะไม่ว่าเสริมดวงความรักการงานการเงิน หมอบอกเลยนะคนที่จัดเลขมงคลไปข้อแรกที่คุณจะได้ก่อนเลยนะ ถ้าใครรู้สึกเหมือนจะไม่ลืมใครบางคนเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าในใจคุณอะไรจะดีขึ้นได้รับคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วก็ตัดสินใจอะไรออก เจอพบลู่ทางอะไรที่ดีนะคะคนที่ได้เลขมงคลไปและที่สำคัญเงินมันมาเลยค่ะเงินน้ำมาก่อนเลย และเวลาที่เราคุยกับใครอ่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่ามหาเสน่ห์คุณเข้าใจปะเวลาที่เราคุยอ่ะเราทำงานการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะออนไลน์โซเชียลอะไรโทรศัพท์หรืออะไรหรือเจอพบตัวลูกค้าพบไม่หน้าไม่พบมันใช้ได้หมดค่ะเพราะการติดต่อสื่อสารมันจะเน้นการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นเป็นหลักเวลาที่เราคุยดีงานมันก็ราบรื่นเงินมันก็มาถูกไหมคะเราจะเจอลู่ทางใมันจะมีโอกาสอะในวิกฤตมันมีโอกาสคุณจะมองเห็นและเราลงมือทำนะคะมันเหมือนมีอะไรมาบอกคุณอะเขาพูดแบบนี้ดีกว่า เอ้ยทำไมไม่คิดทำอันนี้ล่ะเราก็คิดขึ้นมาแล้วเราก็ทำแล้วเราก็ได้มันแล้วก็ได้เงินโอเคไหมเนี่ยลู่ทางที่เราจะเจอมันแค่599บาทอะบอกเลยอะ บางคนนะได้10ล้านนะปีเดียวบอกเลยอันนี้ที่แบบ ลูกค้าที่กลับมาดูดวงจัดเลขมงคลไปแล้วแล้วก็กลับมาพูดบอกเองนะไม่ได้พิมพ์มาบอกพูดปากเปล่าเข้าใจป่ะไม่ได้อัดคลิปมาให้ฟังอันนี้คือได้จริงนะ ปกติเขาเคยได้ปีหนึ่งประมาณ7ล้านแต่เขาได้10ล้านนะเขาได้เลขไปเขาก็บอกว่าเนี่ยเลขหมอแน่เลยเนี่ยที่ทำให้เขามีบางคนอ่ะก็ได้ไม่ได้เยอะหรอกปีหนึ่งก็มีเงินเก็บล้านหนึ่งอ่ะก็โอเคไหมอ่ะจากที่เคยปีหนึ่งทำงานเดือนปีหนึ่งก็ประมาณแสนสองแสนสามแสนแต่ปีนั้นน่ะได้มีเงินเก็บ1ล้านนะคุณว่าโอเคไหม นะคะบอกแล้วนะอะไรที่ดีอ่ะให้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สนใจหรือไม่คะ คือหมออธิษฐานจิตทุกครั้งแหละที่ไม่ว่าจะดูดวงคุยกับใครหรือจะได้เลขมงคลหมอคิดว่าคนนั้นต้องมีบุญกุศลได้เกื้อหนุนกันกับหมอมาหมอจึงให้ไปไม่ใช่แพงนะบอกเลยของหมอเนี่ยแล้วดีจริงแล้วดีจริงแล้วปังเพราะหมอก็ใช้ของหมอเองคุณก็ใช้ไหม หมอถึงกล้าพูดไงแล้วก็ทำให้ใครหลายคนแล้วก็เก็บสถิติมาไม่ใช่ว่าฉันรวยอยู่คนเดียวมันไม่ใช่ <laughs> เข้าใจไหม อันนี้คือบอกเนี่ยไม่โกหกคือจริงคือคนจริงค่ะของจริงด้วย นะคะเอาไว้เท่านี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ